ครับเนี่ยฮะสะพานนะเดินขึ้นไปนะครับเนี่ย
เซลฟี่มันตัวหนังสือมันกลับด้านนะลูก
ใช่ฮะ
เอากล้องแม่ถ่ายนะ
ฮะนี่
แก้วถ่ายวิดีโออยู่
ถ่ายโดอยู่ครับ ดีไหม ฮึบอะไรเนี่ยสวยมากเลยครับเนี่ย ตลาดสามชุก ครับ อันนี้แม่น้ำท่าจีนนะครับเนี่ย
ไม่ ก็เข้าใจเขาช้าไม่ได้เพราะว่าแกเขาต้องเร็ว
อยากเดินอย่างเงี้ย
เขาต้องเร็วเขาต้องเร็ว
อยากเดินอย่างเงี้ย
ต้องเร็วเพราะช้าเขาก็จะไหลกลับไปข้างล่าง
ถ่ายรูปสวยว่ะ นี่ไง ถ่ายรูปสวยอ่ะ
แม่น้ำท่าจีนนะฮะ
แล้วลูกชิ้นก็จะตก
สาลี่
เปิดชิมก่อนนะครับถูกใจค่อยสั่งนะครับเป็นเจ๊ร้านดังตลาด100 ปีนะ ที่400 บาท
อ๋อนี่ฮะร้านนี้น่าทานนะกาแฟ
ครับของเราที่เป็นแท้ๆนะไม่ได้หลอกทานนะครับ
ถ้าเรายังมีโอกาสมาได้อีก
แกงง่วงครับ
มาครับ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 
แกงง่วงร้านนี้นะฮะ